โคลงสุภาษิตโสรถไตรยางศ์สอนเด็กๆยังไง ให้เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเด็กๆให้ได้มากที่สุด เลียนแบบครูอ้ายคาบนี้เริ่มต้นจากคำถามนำสิ่งง่ายๆใกล้ตัวเด็กๆเลยค่ะ ถ้าต้องนำสิ่งของมาโรงเรียนได้เพียง3อย่างเท่านั้น เด็กๆจะเลือกอะไรมาบ้าง จากนั้นเชื่อมโยงกับเนื้อหาโคลงสุภาษิตโสรถไตรยางศ์โคลงที่ว่าด้วย3สิ่งจุดๆๆ3สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำนั่นเองค่ะ จากนั้นแบ่งกลุ่มง่ายๆโดยการนับ 1 2 3 4 แบ่งเข้ากลุ่ม 4 กลุ่มตามจำนวนนับได้เลยค่ะ เมื่อเข้ากลุ่มแล้วก็ช่วยกันเลือกบทที่จะต้องนำมาวิเคราะห์คุณค่า ถอดคำประพันธ์ หาคำศัพท์ และที่สำคัญต้องเชื่อมโยงให้ได้ว่าโครงบทที่ตัวเองนำมาวิเคราะห์นั้น เกี่ยวข้องหรือสะท้อนถึงอาชีพใดในสังคม เพราะอะไรค่ะ ลงมือทำได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมานำเสนอได้เลยจ้า จึ้งมากนะคะ แต่ละอาชีพที่เด็กๆสะท้อนมา สุดท้ายสรุปโดยการถามกลับค่ะว่า แล้วถ้าคนขับรถนักเรียนล่ะ น่าจะเหมาะกับโคลงสุภาษิตใด เพราะอะไร หมดเวลาหมดคาบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย